สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะเมย์จะมาแบบสั้นๆ มาพาชม องุ่นนะคะ องุ่นที่ปลูกในเข่ง เราสามารถปลูกตรงไหนของบ้านก็ได้นะคะ เอาไปวางตรงไหนก็ได้นะคะ ก็คือใส่เข่ง แล้วก็เลี้ยงลำต้น แล้วก็ขึ้นโครงไว้นะคะ เป็นโครงเหล็กก็ได้ เป็นท่อ พี วี ซี ก็ได้นะคะ มัดลวดก็ได้ หรือมีอุปกรณ์ใดๆก็ เอามาใส่ได้นะคะ อันนี้ก็คือ ปลูกลงไปใน เข่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยงเถา อันนี้แม่เลี้ยงขึ้นมาสองเส้นนะคะ สองลำต้นคู่กันเลย แบบนี้นะคะ พอขึ้นมาด้านบน เราก็แยกฝั่งซ้ายกับขวานะคะ แล้วก็ผูกเชือกมัด กับ ลวดที่เราขึ้นโครงไว้แล้ว แบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ จัดทรงเลยค่ะ ชอบทรงไหนก็จัดทรงได้เลย อย่างนี้ก็ให้ไต่ขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวจะให้มาพันรอบด้านบนอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างต้นนี้ก็ เลี้ยงมาสองเส้นเหมือนกัน ก็คือ เส้นหนึ่งให้ให้ขึ้น ที่ชั้นล่างอย่างนี้ค่ะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็ให้ขึ้นมาด้านชั้นชั้นบน แบบนี้ แล้วเดี๋ยวจะทิ้งกิ่งนี้นะคะ เพื่อมาพัน แถวที่สอง แล้วก็กิ่งยอดขึ้นมาข้างบนนี้ก็เลี้ยงเพื่อจะพัน ยอดที่สามแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือขึ้นมาลำต้นเดียวเลย ขึ้นมาแล้วก็มาพันเลย แบบนี้ ก็คือเลี้ยงเป็น เขาเรียกกิ่งอาร์มก่อนนะคะ ตอนนี้เลี้ยงกิ่งอาร์มเสร็จปุ๊บ เราก็จะมี ยอดที่แตกออกมา แบบนี้ค่ะ ยอดแบบนี้ ยอดแบบนี้ แล้วก็ยอดแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะแตกยอดทุกข้อตา แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงจัดทรงให้มัน เป็นตามที่เราอยากทำ อย่างอันนี้กิ่งนี้ กิ่งอาร์มนี้นะคะ มันจะเลี้ยงให้ตั้งขึ้น ตอนนี้ก็คือจัดทรงต้น กิ่งอาร์มกิ่งเคนไว้ก่อนนะคะ อ่า เรื่องกิ่งอาร์มกิ่งเคนนี่เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะคะ แต่ตอนนี้คือ ขอมาโชว์ว่าปลูกมะเดื่อ อ่า โทษค่ะ ปลูกองุ่นในเข่งก็ได้ผลนะคะ ปลูกง่ายด้วย ประหยัดพื้นที่ด้วย ยังไงเดี๋ยวเมย์จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ส่วนลูกค้ามะเดื่อฝรั่งก็รบกวนรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักฟื้นของต้นมะเดื่อฝรั่งแล้ว ก็มาทำองุ่นเพิ่มเติมค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ